สวัสดีค่ะ พี่โบค่ะ ที่ปรึกษาการขายแห่งอาณาจักรรถยนต์มือสองศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์จำกัดนะคะ และวันนี้นะคะออกรถเพียง 100 บาทเท่านั้น คุณจะเอาคันไหนจิ้มจิ้มมาได้เลยค่ะ ทุกคัน 100 บาทเท่านั้นค่ะ เรามาเริ่มกันที่คันแรกกันเลยนะคะ วันนี้นำเสนอคันแรกด้วย Mitsubishi Triton Mega Cab 2.5 GLX นะคะ คันนี้เป็นรถรุ่นปี 2016 ค่ะ กระจังด้านหน้าโครเมียมขนาดใหญ่เลยนะคะ แน่นอนค่ะ คันนี้ GLX นะคะ มีไฟตัดหมอกด้านหน้ามาให้แล้วเรียบร้อยเลย และสำหรับคันนี้นะคะ ให้แม็กแต่งซิ่งขอบ 18 เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูซีรีส์ยางกันค่ะ ซีรีส์ยางของคันนี้นะคะ 235/50 ขอบ 18 ค่ะ เท่ๆแบบนี้เลยไม่ต้องไปเสียตังค์ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวเรามาสรุปราคากันอีกนิดนึงนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Mitsubishi Triton Mega Cab 2.5 GLX ค่ะ รุ่นปี 2016 นะคะ และคันนี้นะคะโบก็มีโปรโมชั่นผ่อนดอกเบี้ย 0% 12 เดือนมาให้ด้วยค่ะ ค่างวดเริ่มต้นเพียง 4,700 บาทเท่านั้นเองนะคะ ไปดูที่ขวัญใจมหาชนคันถัดไปกันเลยค่ะ โอเคค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจมหาชนเลยนะคะ Isuzu D-Max Space Cab 1.9 DDI Blue Power นะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ รุ่นปี 2022 เลขไมล์เพียงหลักหมื่นเท่านั้นนะคะ และก็ราคาเบาๆ จิ๊บๆค่ะ ราคาอยู่ที่ 549,000 บาทค่ะ และคุณจะได้ผ่อนค่างวดเริ่มต้นเพียง 6,000 เท่านั้นนะคะ เป็นค่างวดที่เบาๆ น่ารักน่ารักมากๆ เป็นราคาที่จับต้องได้และออกง่ายทุกอาชีพเลยนะคะ โอเคค่ะ และอีกคันก็เป็นขวัญใจมหาชนเช่นเดียวกันนะคะ ไปเลยค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจมหาชนอย่างแท้จริงเลยนะคะ Isuzu D-Max Space Cab X Series 1.9 Blue Power ค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะก็ปีใหม่มากเช่นเดียวกันนะคะ คันนี้เป็นรถรุ่นปี 2019 ค่ะ และเอกลักษณ์ของ Isuzu D-Max X Series นั่นก็คือตัวอักษรสีแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์คาดที่ฝากระโปรงหน้า แล้วก็คาดที่ฝาท้ายด้านหลังนะคะ เรียกได้ว่าใหม่แล้วก็สวยมากๆ บอกไว้เลยนะคะว่าคันนี้มี warranty หลังการขายให้นะคะ ว่าไม่มีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าชนหนักมาแน่นอน และสำหรับราคาของคันนี้นะคะอยู่ที่ 599,000 บาท เครดิตดี ฟรีดาวน์ไปได้เลยนะคะ ออกรถ 100 บาท และวันนี้โปรโมชั่นผ่อนดอกเบี้ย 0% 12 เดือนค่ะ คุณจะได้ผ่อนค่างวดเริ่มต้นเพียง 7,000 นิด ๆ เท่านั้นเองนะคะ ไปที่คันถัดไปเลยนะคะ คันนี้ก็เด็ดดวงไม่แพ้คันอื่นๆเลยนะคะ คันนี้นะคะ Toyota Hilux Revo 2.4e นะคะ เป็นรถรุ่นปี 2016 ค่ะ สีนี้นะคะเป็นสีที่หลาย ๆ ท่านตามหาเลยนะคะ นาน ๆ มาทีนะคะสำหรับสีเทา dark grey แบบนี้นะคะ เป็นสีเทามุกสวย ๆ แบบนี้เลย เป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ Toyota Hilux Revo กันเลยทีเดียวนะคะ และสำหรับรุ่นนี้เนาะมีแม็กแต่งซิ่งมาให้ด้วยนะคะ ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะสำหรับวันนี้จัดแบบซิ่งๆ เท่ๆ มาให้เลยนะคะ กระบะแต่งซิ่งทำกินได้ คุณมาในงบเพียงออกรถ 100 บาท จะเอาคันไหนจิ้มจิ้มได้เลยค่ะ วันนี้ในคลิปนี้ 100 บาททุกคันเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 449,000 บาทค่ะ เครดิตดีฟรีดาวน์ไปได้เลยนะคะ ค่างวดเริ่มต้น 5,000 เท่านั้นเองนะคะ ไปที่คันจี๊ดคันถัดไปกันเลยค่ะ และสำหรับเชฟโรเลตโคโลราโด X-Cab 2.5 LT คันนี้นะคะ จี๊ดมาก ๆ เลยนะคะ เป็นสีที่หลาย ๆ ท่านตามหาเลย นาน ๆ ได้มาทีและโบบอกไว้เลยนะคะว่าสีนี้นะคะจอดไม่นานแน่นอนถ้าถ่ายคลิปบอกไว้เลยไม่เกิน 3 วันนะคะ ใครที่หาสีนี้อยู่รีบเลยนะคะ เครื่องยนต์แน่นเอียดเลยนะคะ แล้วก็แม็กแต่งซิ่งมีมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะคะ ลายนี้หลาย ๆ ท่านตามหาเลยนะคะ เป็นแม็กแต่งขอบ 18 นะคะ แล้วก็ดอกยางเนี่ยแน่น ๆ เน้น ๆ เลยนะคะสำหรับคันนี้ราคาเพียง 399,000 บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ 100 บาทค่ะ และวันนี้นะคะคุณจะได้ผ่อนค่างวดเริ่มต้นเพียง 5,000 เท่านั้นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะการรีวิวรถสวยนะคะ กระบะแต่งซิ่งทำกินได้ของโบนะคะ ทุกคันเลยออกรถ 100 บาทเท่านั้น และออกได้ทุกอาชีพต่างจังหวัดออกง่ายนะคะ ออกได้ทั่วประเทศไทย มีบริการไปทำสัญญาให้ถึงที่ และวันนี้จัดส่งรถถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายในการจัดส่ง จัดส่งฟรีกันไปเลยค่ะ จบที่ 100 บาทเท่านั้นนะคะ และการรีวิวของโบต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ ใครที่สนใจคันไหนในนี้นะคะ โทรเข้ามาเลยค่ะ 0924994987 วันนี้สวัสดีค่ะ